สวัสดีครับ ผมชื่อปุ้ยนะครับ วันนี้จะมารีวิว บะหมี่บิงซู เป็นบะหมี่เย็นนะถือว่าเป็นบะหมี่เย็นของไทย โดยเอาเส้นสปาเกตตี้มาเข้ากับบิงซู ก็ ไม่รู้จะเข้ากันไหมก็มาดูรีวิวกันเลยดีกว่า ดมกลิ่นกันนะ ความเป็นบิงซูเนาะเดี๋ยวผมตัดใส่ insert แล้ว ก็มีนมมีเนี่ยมี อะไรเยอะแยะก็คือบิงซูสั่งมา กินร้านก็ป้องกันโควิดนะ ก็อีกอย่างก็เป็นเส้นเนี่ยเส้นสปาเกตตีนะครับสปาเกตตีเนี่ย ดูกลิ่นอ่ะ กลิ่นเหม็นหืนอะไรไม่รู้อย่างนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ากัน เปอร์เซ็นต์กับกลิ่นนะ น่าจะ เปอร์เซ็นต์กลิ่นไม่เข้ากันละแต่เปอร์เซ็นต์ความอร่อยนี่ ไม่รู้ดูหน้าผมก็ออกแล้ว อุ้ย ไหวไหม เส้นจืดๆลองชิมบิงซูนะ บิงซูเย็นๆ เหนื่อยเลยเห็น <laughs> แล้วเหนื่อยเห็นแล้วเหนื่อยเห็นแล้วเหนื่อย เครียดเลยกู ไม่มีช้อนใหญ่แล้วเหรอ
อ่า
ช้อนแบบตักซุปอะ แบบมีช้อนนะ
กินแล้วนะ
รู้สึกไงไม่รู้ป่ะ
ก็กินคำหนึ่งแล้วก็เอาเส้นตาม
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ากินจริง เพื่อกะอรรถรสนะตกกันเยอะแล้ว ประมาณนี้ อย่างแรกคืออะไรรู้ไหม เย็นเย็นมากเลยเย็นฟัน รสชาติเหรอ มัน เมื่อกี้ผมตักแค่น้ำแข็งมันมีน้ำหวานนะ มันกับเส้นมาคือเนี่ย เส้นมันจืดไงผลไม้ก็มันจะหวานจืดๆถือว่าเอ้ยเข้ากันนะเข้ากันเข้ากัน เข้ากันแบบโดยบังเอิญเดี๋ยวดูแบบความหวานเนาะ
จริงเหรอ
เออลองดู คือเข้าเฉย
อะไรวะ
เย็นเย็น โคตรเย็นอะ เออ ได้ อืม เราไปทำ ร้านได้เลยนะอย่างเงี้ยผ่านอยู่คนกินแน่ ลอง ตัดลองตัด
ชิมนี่ก่อนชิมมีชูก่อน
โอ้บิงซูรสชาติเราอยู่ธรรมดาอยู่แล้วแหละ อ๋อเออโอเคมีเส้นอยู่นั่นแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง ผมถามคนหลังกล้องนะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่ได้แย่
มันได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้
เออได้ เพราะความหวานมันทำให้เส้นแบบมันดูไม่จืดเลยเนาะ
ไม่หรอกได้อยู่
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคนหลังกล้องมาได้อยู่เห็นไหมเฮ้ย ไปทำได้นะไม่ได้ขี้เหร่เลยเนี่ย เฮ้ย โอริโอมากินใส่ไปไหมวะ นี่นี่อันนี้คือแบบ วิปครีมเน้นๆนะ หวานป่ะเบาหวานขึ้นในกู การกินแบบ two in one ตั้งชื่อให้ ไงวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ย <laughs> คอ ได้ แต่กินธรรมดาก็ ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดให้คะแนนนะ ดีกว่าบะหมี่ชาเขียวอีกบอกเลยบะหมี่ชาเขียวก็เจง2นะ นี้น่าจะให้ 3.5 ได้เลยอุ๊ยตก ไม่ขี้เลยกินได้ ถ้าเกิดคุณไปปรุงอ่ะ ปรุงให้แบบแนวออก เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนยำเย็นนะอะไรพวกเนี้ย ได้นะยำเย็น ได้อยู่ เนี่ยผมกินเส้นหมดแล้วไอ้ที่ ไม่ได้กินเลยไปทำตามให้นะ งั้นผมจะพอละครั้งหน้าเดี๋ยวจะหาอะไรแปลกๆมาทำให้ดูอีก เอ้ยกินก่อนคำสุดท้ายก่อนปิด โอ้โหเยอะโคตรเยอะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลย อยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับแล้วก็ขอบคุณครับ